ความรักพระเจ้ายิ่งใหญ่ไม่เคยสิ้นสุด ความรักพระเจ้าไม่เสื่อมคลายค่ะ พระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระองค์เป็นการสำแดงความเมตตาต่อทุกคน มอบแต่สิ่งที่ดีให้กับทุกคนโดยไม่ลำเอียง ไม่เรียกร้องผลประโยชน์ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อในความรักอันมั่นคงที่มีต่อเราค่ะ ให้เราสรรเสริญพระองค์และใช้เวลาที่เหลือของชีวิต แสดงความรักของพระเจ้าต่อผู้คนในวันนี้ค่ะ ทำให้ดีที่สุดและมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ